ตอนนี้ผ่านมา 10 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แบตเหลือ 3% นะครับ ในส่วนของความสว่างยังเปิดสุดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของความละเอียดของตัวคลิป ก็อยู่ที่ 720p 60 frame rate นะครับ รีวิวการใช้งานจริงของเครื่อง TECNO SPARK 7 PRO ก่อนอื่นมาดูที่สเปคเครื่องกันก่อนเลยนะครับ TECNO SPARK 7 PRO ระบบปฏิบัติการ Android 11 CPU MediaTek Helio G80 Ram 4GB Rom 128GB Refresh Rate หน้าจอ 90Hz ขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วเป็นแบบ HD+ นะครับ กล้องหน้าเป็นแบบเจาะรู ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัว ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ AI Lens นะครับ มีสแกนนิ้ว แล้วก็มีสแกนใบหน้า แบต 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 10 วัตต์ ช่องเสียบสายชาร์จจะเป็นแบบ Micro USB ใช้ซิมขนาดนาโนซิม รองรับซิม 4G ทั้ง 2 ซิมนะครับ และสามารถเพิ่มเมมได้สูงสุด 512 กิก ราคาวางจำหน่ายจะอยู่ที่ 4,590 บาท ส่วนราคาพิเศษโปรโมชั่นและของแถมต่างๆ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ ตามช่องทางออนไลน์ LAZADA และ SHOPEE ส่วนลิงก์สินค้าณเดจะโพสต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ตลอดการรีวิวณเดจะใช้จอ 90Hz ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ Facebook นะครับ ถ้าจากสายตาที่มองเห็นนะครับ จอ smooth มาก แต่ด้วยตัวกล้องที่ถ่ายนะครับ แสดงผลได้เต็มที่ 60 Hz เท่านั้น คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเหมือนที่ณเดเห็นนะครับ นี่ Facebook นะครับ ลองปัดเร็วๆนะ จริงๆ ถ้าเลื่อนแบบนี้นะครับ จอค่อนข้างที่จะ smooth มากเลยนะครับ มาดูที่ IG หรือ Instagram นะครับ เหมือนกันนะครับ เวลาเล่นโซเชียลนี่สบายเลยนะครับ ไถลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด มาดู TikTok บ้างนะครับ TikTok นี่ถือว่าสบายเลยนะครับ ก็คือในส่วนของโซเชียลนี่ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็เวลาที่เราดูภาพหน้าจอตอนถ่ายฟีดนะครับ ก็ดูลื่นด้วย ในส่วนของ YouTube นะครับ สามารถเปิดความละเอียดได้สูงสุดก็คือ 1440p 60 frame rate นะครับ ไม่สามารถดูไฟล์แบบ HDR ได้ แล้วก็ขนาดที่เหมาะกับตัวเครื่องนะครับ อัตราส่วนที่เหมาะกับตัวเครื่องก็คือ 720p 60 frame rate แต่เดี๋ยวณเดจะทดสอบ 1080p 60 frame rate ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าภาพที่ได้จะเป็นอย่างไรบ้าง ดูนะครับ ตอนนี้ 1080p 60 frame rate นะครับ ในส่วนของเรื่องเสียงนะครับลำโพงจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ ตัวเครื่องจะมีลำโพงอยู่ตัวเดียวนะครับ ลำโพงตัวเดียวเมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะครับ เรื่องภาพเรื่องเสียงไปแล้วมาดูในส่วนของคะแนนกันบ้างดีกว่า คะแนนที่ณเดชทดสอบมานะครับสำหรับตัวนี้ณเดชจะใช้ AnTuTu เวอร์ชัน 8.4.1 ตามนี้นะครับ คะแนนที่ได้ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับคะแนนในส่วนของ CPU GPU MEM UX ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆ สำหรับคะแนนก็ถือว่าสูงในระดับของ Helio G80 นะครับ ในส่วนของ Multi Touch นะครับ รุ่นนี้สามารถทัชได้ 5 จุดนะครับ ทัชไม่เด้งนะครับ มาดูในส่วนเซ็นเซอร์ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี Accelerometer Light Sensor Proximity Sensor Sound Sensor ในส่วนของ Gyroscope จะไม่มีนะครับ มาดู Accelerometer นะครับ ดูว่า เคลื่อนเร็วไหม นี่ smooth นะครับ Light Sensor ในส่วนของความละเอียดของ Netflix ที่เราสามารถดูได้นะครับณเดชน์ทำการทดสอบให้แล้วนะครับสำหรับ Netflix นะครับจะดูได้ที่ความละเอียด 480p มาดูในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ สัญญาณ Wi-Fi จะรองรับ 2.4 GHz แล้วก็ตัว 5 GHz นะครับ สามารถแชร์รหัส Wi-Fi โดยใช้ QR code ได้ สามารถเปิด Hotspot ส่วนบุคคลได้นะครับ สำหรับสัญญาณ Wi-Fi ที่เราแชร์นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะปล่อยเป็นคลื่น 2.4 GHz หรือว่าคลื่น 5 GHz ก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของความสว่างของหน้าจอนะครับ หน้าจอก็สว่างอยู่นะครับ มาดูที่ธีมมืดนะครับ ก็มีให้ใช้งานตามปกติ ขนาดฟอนต์สามารถปรับได้อยู่ 3 ระดับนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบฟอนต์ขนาดใหญ่แล้วก็ลองเข้า Facebook ดูนะครับ อันนี้คือฟอนต์ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าปรับแบบนี้เห็นชัดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองปรับเป็นขนาดปกตินะครับ ขนาดปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือขนาดเล็กสุดนะครับสำหรับขนาดเล็กสุดก็จะตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโหมดเกม มี Smart Panel Smart Panel ก็คือแบบนี้นะครับ สำหรับแอปแฝดหรือแอปโคลนนะครับ สามารถโคลนได้ 3 แอปเท่านั้น ก็จะมี Facebook Instagram Messenger นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบลองเปิดให้ดูนะครับ ถ้าแอปที่โคลนมาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ อันนี้คือแอปหลักตามปกติ ส่วน 3 อันนี้คือแอปที่โคลนมานะครับ เห็นไหม ในส่วนของแอปมือเดียวก็มีเหมือนกันนะครับ สามารถเปิดแอปมือเดียวได้นะครับ ก็หลักๆการใช้งานเครื่องทั่วไปก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการเล่นเกมดูกันนะครับว่า TECNO Spark 7 Pro สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ มาดูในส่วนของการเล่นเกม ROV นะครับสำหรับ CPU Helio G80 จะยังไม่มีให้เปิดโหมด frame rate สูงนะครับสามารถปรับสูงสุดได้ตามนี้นะครับ
Welcome to Arena of Valor.
Frame rate ของตัวเกมจะอยู่ที่ 30 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาเข้า fight หนักๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
Hold the line! Retreat!
You have defeated an enemy. Double kill.
Those who don't kill
Enemy has been defeated. Dominated.
Dead.
An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Onslaught. An enemy has been defeated. Victory!
สำหรับเกม ROV นะครับก็ถือว่าเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนี่ ตามตรงเลยนะครับคือไม่ร้อนเลยนะครับอุ่นๆเล่นแบบสบายเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่เกมอื่นกันต่อเลยนะครับ มาดูที่เกม Free Fire กันนะครับ กราฟิกเดี๋ยวนะเดลองปรับสูงสุดทุกอย่างเลยนะครับ มีให้เปิดกราฟิกสูงนะครับความคมชัดระดับสูงนะครับ Shadow เปิดทุกอย่าง frame rate สูงมีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเล่นกันดูนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาทดสอบโหมด 4 ต่อ 4 กันบ้างนะครับ
First blood. First blood. Double kill.
Triple kill.
ฉันอยากได้ปืน ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
สำหรับเกม Free Fire ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ เล่นก็สนุกตัวเครื่องนี่ยังไม่มีความร้อนนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกอุ่นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูในเกมอื่นกันต่อเลยนะครับ มาที่เกม PUBG Mobile นะครับ สามารถปรับสูงสุดก็คือภาพ HD นะครับ แล้วก็ frame rate เป็นสูง เดี๋ยวเราลองเล่นแบบไหนดี เลือกสมดุลแล้วก็ frame rate เป็น Ultra ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเลือก ในโหมดล็อบบี้ด้วยนะครับ ตั้งให้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้ตั้งเหมือนกันแล้วนะครับ Gyroscope ไม่มีนะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันต่อเลยนะครับ มาดูโหมดต่างๆของกล้องหลังกันก่อนนะครับก็จะมีในส่วนของวิดีโอสั้น วิดีโอ AI Cam โหมด Beauty รูปบุคคล โหมดประสิทธิภาพในที่มืด แล้วก็จะมีในส่วนของภาพถ่าย AR เคลื่อนไหวช้า พาโนรามา เอกสาร เวลาที่หมดไปนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ สามารถปรับความละเอียดในการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดก็คือ 2K ถ้าเราปรับโหมด bokeh อันนี้นะครับ ก็คือโหมดหน้าชัดหลังเบลอ ความละเอียดของกล้องจะถูกปรับลงมาเหลือ 720p ส่วนอันนี้จะเป็นโหมดใบหน้าสวยนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดใบหน้าสวยก็จะอยู่ที่ 720p เหมือนกันนะครับ เราสามารถเปิดไฟแฟลชค้างไว้ได้ด้วยแบบนี้นะครับ ในส่วนของ AI Cam นะครับ ก็จะมีให้เราปรับเป็น HDR นะครับ ตอนนี้ในเดตั้งเป็น Auto ไว้ แล้วก็ภาพถ่ายความละเอียด 48 ล้าน กดเปิดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปรับอัตราส่วนของภาพนะครับ เลือกแบบเต็มจอนะครับ อัตราส่วนแบบ 4:3 แล้วก็อัตราส่วนแบบ 1:1 ในส่วนนี้จะเป็นเอฟเฟกต์กับฟิลเตอร์นะครับ เวลาที่เรากดแล้วก็จะมีตัวอย่างให้เราเลือกแบบนี้นะครับ ว่าเราต้องการเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับ ในส่วนของโหมด Beauty นะครับ ก็จะมีให้เราปรับใบหน้าสวย แล้วก็ปรับ shape นะครับ ใบหน้าสวยก็จะมีให้ปรับอยู่ 6 ระดับ หรือว่าเราจะเลือกเป็น AI แล้วก็จะมีให้ปรับเกี่ยวกับ Body Shape นะครับ ปรับสรีระร่างกายนะครับ จะปรับเอว ปรับอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะมีให้ปรับอีกเยอะเลยนะครับ ในส่วนของรูปบุคคลจะเป็นการถ่ายภาพคล้ายๆกับหน้าชัดหลังเบลออยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรให้เราปรับนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับ มาดูในส่วนของกล้องหน้าว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากวิดีโอสั้นนะครับ ก็ส่วนต่างๆก็จะคล้ายกับของกล้องหลังนะครับ อันนี้คือวิดีโอนะครับ วิดีโอก็มีปรับใบหน้าสวยเหมือนกัน ปรับ bokeh หน้าชัดหลังเบลอเหมือนกันนะครับ ความละเอียดถ่ายได้สูงสุด 2K เหมือนกัน ถ้าปรับหน้าชัดหลังเบลอหรือปรับโหมด Beauty ความละเอียดของกล้องจะถูกปรับลดลงมาเหลือ 720p ก็จะมี AI Cam นะครับ AI Cam ก็จะเหมือนของกล้องหลังเลยนะครับ มีไฟแฟลชนี่ สามารถเปิดไฟแฟลชได้ มีปรับอัตราส่วนของจอภาพ มีใส่ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ โหมด Beauty ของกล้องหน้าจะมีปรับ AI เฉพาะใบหน้านะครับ อันนี้จะปรับได้อยู่ 3 ระดับ หรือว่าเราจะเลือกเป็น manual ก็ได้นะครับ ปรับความเนียนของผิว ปรับรูปทรง ปรับคาง ปรับดวงตาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จะไม่มีให้ปรับ Body Shape นะครับ มีรูปบุคคล โหมดประสิทธิภาพในที่มืด ภาพถ่าย AR ถ่ายกว้างนะครับ เวลาที่หมดไป โหมดต่างๆของกล้องก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพที่ณเดชน์ได้ไปทำการทดสอบมานะครับ ว่าภาพที่ได้มาเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ก็อาจจะหาถ่ายรูปยากนิดนึงนะครับ ก็ลองดูคร่าวๆเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของการทดสอบการสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการสแกนนิ้วนะครับ ตอนนี้กดปิดหน้าจออยู่นะครับ แตะปุ๊บเบาๆ ดึงออกติดนะครับ แตะปุ๊บ การสแกนนิ้วถือว่าทำได้เร็วนะครับ สามารถตั้งลายนิ้วมือได้สูงสุด 5 ลายนิ้วมือนะครับสำหรับการสแกนใบหน้าหรือการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ เราสามารถตั้งได้ 1 ใบหน้านะครับ ไม่สามารถตั้ง 2 คนได้นะ ตั้งได้ 1 ใบหน้าเท่านั้น โอเค เรามาดูกันนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ นี่จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เจอใบหน้าก็จะขึ้นแบบนี้ 1 2 3 กด เห็นไหมครับ 1 2 3 การสแกนใบหน้าก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวทดสอบลองใส่หน้ากากดูนะครับตอนนี้น่าจะเห็นเงาลางๆนะครับว่าตอนนี้ณเดชน์ใส่หน้ากากแบบหน้ากากอนามัยอยู่นะครับเดี๋ยวมาทดสอบลองสแกนใบหน้าดูนะครับ ทำได้อยู่นะครับ ดีเลย์นิดเดียวเองนะครับ โอเคอย่างนี้ถือว่าสะดวกสบายเลยนะครับ ในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับสามารถแคปหน้าจอได้4แบบนะครับมาดูแบบแรกนะครับแบบแรกกดปุ่มลดเสียงตรงนี้นะครับพร้อมกับปุ่ม power กดพร้อมกัน อันต่อมาเราใช้3นิ้วลากที่หน้าจอนะครับ หรือเราจะใช้จากเมนู center ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีคำว่าภาพหน้าจอกด หรือเราจะใช้จาก Smart Panel นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์การแคปหน้าจอนะครับกด ส่วนถ้าต้องการจะแคปหน้าจอแบบยาวก็สามารถทำได้นะครับ เวลาที่เราแคปหน้าจอให้กดตรงนี้เลื่อนต่อเนื่องนะครับ ดูนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นเราต้องการยาวขนาดไหนเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราพอแล้วนะครับก็กดตรงนี้สิ้นสุดการถ่ายภาพหน้าจอแบบยาวก็จะได้ภาพที่เราแคปหน้าจอแบบยาวแบบนี้นะครับกดเรียบร้อย เท่านี้เองนะครับสำหรับการแคปหน้าจอ นี่คือภาพหน้าจอที่แคปมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ที่มากับตัวเครื่องนะครับในส่วนของอะแดปเตอร์จะจ่ายไฟอยู่ที่5โวลต์2แอมป์หรือ10วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่า จากแบต 0% นะครับเราจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานเท่าไหร่นะครับ จากแบต 0% เลยนะครับ ผ่านมา 30 นาทีแบตชาร์จได้ 20% มาดูที่ 1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ 1 ชั่วโมงแล้วแบตชาร์จไปได้ 40% นะครับ ตอนนี้ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับแบตชาร์จไปได้ 77% ผ่านมา 3 ชั่วโมง แบตชาร์จได้ 97% สังเกตนะครับเวลาที่เราเสียบสายชาร์จจะมีไฟขึ้นตรงนี้สีน้ำเงินตรงนี้นะครับเป็นการแจ้งว่าเราทำการชาร์จแบตอยู่นะครับ ตอนนี้แบตเต็ม 100% แล้วนะครับใช้ระยะเวลา 3 ชั่วโมง 16 นาทีโดยประมาณนะครับสังเกตนะครับถ้าแบตเต็มแล้วไฟที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้จะดับไปนะครับ ก็สรุปได้ว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง 16 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเปิด YouTube ต่อเนื่องกันดูนะครับในส่วนของความละเอียดนะครับณเดชจะตั้งไว้ตามอัตราส่วนของหน้าจอนะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่ 720p 60 frame rate นะครับในส่วนของความสว่างของหน้าจอจะตั้งไว้สูงสุดแบบนี้เลยนะครับก็คือปรับความสว่าง 100% เรามาดูกันเลยนะครับ จับเวลานะครับ ตอนนี้ผ่านมา 10 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ แบตเหลือ 3% นะครับ ในส่วนของความสว่างยังเปิดสุดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของความละเอียดของตัวคลิป ก็อยู่ที่ 720p 60 frame rate นะครับ มาดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์การใช้งานแบตเตอรี่นะครับ เปิด YouTube อย่างเดียวเลยนะครับ ตามนี้เลย มาสรุปการใช้งานของเครื่อง TECNO SPARK 7 PRO นะครับ ที่นเดชอบก็จะมีในส่วนของเรื่องการประหยัดพลังงานนะครับ เรื่องความร้อนของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ถือว่าคุมได้ดีนะครับ ตัวเครื่องไม่ได้ร้อนมากอุ่นๆนะครับ แล้วก็การที่อัตราส่วนของหน้าจอเป็น HD+ ก็ทำให้ประหยัดพลังงานได้อีกส่วนหนึ่ง เวลาเราใช้งานก็ถือว่ายาวๆเลยนะครับ ตัวเครื่องก็เลยไม่ร้อนนะครับ เล่นเกมระดับกลางๆ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถ้าเล่นเกมหนักๆก็แนะนำให้ปรับต่ำสุด แบบนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ในส่วนของเรื่องรูปถ่ายก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ จุดสังเกตที่หลายๆ คนทักมานะครับ ก็คือช่องเสียบสายชาร์จเป็นแบบ Micro USB ถ้าคนที่ซื้อเครื่องใช้มีหลายเครื่องนะครับ มีมือถือหลายรุ่น ตรงนี้เขาอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าบางคนซื้อมาเครื่องเดียวนะครับ มีมือถือใช้งานอยู่เครื่องเดียว การที่จะได้สายอันไหนมา มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันใช่ไหมครับ ก็แค่เวลาที่เราจะเสียบใช้งาน ต้องดูดีๆหน่อยนะครับ ว่าเราเสียบถูกด้านหรือเปล่า อย่างตัวนี้ก็ต้องเอาด้านเหลี่ยมแบบนี้ขึ้นแล้วก็เสียบ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับ USB Type C นะครับ ก็คือเราสามารถเสียบมุมไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งละกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ Green Apple Online นะครับ ณเดอยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามกดตรงนี้นะครับ แล้วกดที่กระดิ่ง กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เวลาที่มีคลิปหรือมีข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปที่ณเดโพสต์นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปไหนนะครับ กดถูกใจแบบนี้ให้ณเดด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ